เขาหัวหมวกเดินป่ามือใหม่ใกล้กรุงเทพจริงหรือเปล่า ช่วงนี้กระแสเดินป่ากำลังมาแรงมากๆค่ะ เลื่อนฟีดไปทางไหนก็จะเจอแต่คนไปเดินป่า เราก็เลยอยากจะลองไปบ้าง จนกระทั่งไปเจอกับหุบเขาตีนไก่จังหวัดนครนายก ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ เดินง่าย เดินได้ไม่ยาก
ใครหลอกกูมาเดินป่า
เออไปกันต่อ เอากูมาฆ่า
หุบเขาตีนไก่ชื่อนี้ได้มาเพราะว่าทางสามแยกรูปคล้ายๆตีนไก่ และสถานที่ยอดฮิตที่คนเขาชอบไป คือผานางดำ น้ำตกสลักได และเขาหัวหมวก จุดเริ่มต้นให้ปักหมุดไปที่น้ำตกกระอาง เพราะที่นี่จะมีที่จอดรถให้ฟรีค่ะ เดินตามทางปูนขึ้นไปก็จะเจอทางขึ้นเขา แรก ๆ เดินยังพอไหว พอผ่านไป 2 กิโลเมตร ทางเริ่มชัน เพราะวันที่เราไปฝนตกทางลื่นสุดๆ ก็มีแอบท้อใจอยู่บ้าง แต่พอฮึดใจสู้จนถึงยอดเขา บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ก้อนหินโคตรใหญ่ที่ขัดกับหลักฟิสิกส์สุดๆ เพราะสิ่งมหัศจรรย์สิ่งนี้แหละค่ะ เลยทำให้ที่นี่กลายเป็น unseen และที่สำคัญยังมีร่องรอยของภาพวาดโบราณอยู่บนหินอีกด้วยนะ จากมุมนี้วิวสวยสุดๆ ประทับใจจนหายเหนื่อยเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสคราวหน้าก็อยากจะลองไปพิชิตผานางดำและน้ำตกสลักไดดูบ้างเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีประสบการณ์การเดินป่าที่ไหนกันบ้าง มาแชร์กันหน่อย